สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
กุ้งพลอยบุกบ้านหนุ่มศรรามเผยทำเพื่อลูกไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่ยังคงมีเรื่องให้ต้องมาตอบอยู่เรื่อยๆกับเรื่องราวของหนุ่มศรรามและกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยากับเรื่องที่ฝ่ายชายกีดกันไม่ค่อยให้แม่ลูกได้เจอกันล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้มารายการแฉซึ่งมดดำคชาภาก็ขออนุญาตถามเรื่องดังกล่าวเพราะเรื่องกีดกันแม่ลูกก็ยังมีอยู่เรื่อยๆถามว่ามีข่าวประมาณว่าศรรามกีดกันมาให้แม่เขาเจอลูกตลอดเวลาเลยเจ้าตัวกล่าวว่าไม่หรอกครับก็ให้เจอตามปกติเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าวีจิเข้าโรงเรียนผมก็ไม่ได้เจอเหมือนกันเพราะเสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษอีกเพราะฉะนั้นโปรแกรมของเด็กที่เริ่มเข้าโรงเรียนก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ต่างคนต่างก็ไม่ได้เจอทั้งคู่แหละครับล่าสุดเนื่องในวันเกิดอายุครบ4 ขวบของน้องวีจิกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ก็ไม่ได้อยู่กับลูกก็ได้โพสต์คลิปซื้อโดนัทและของขวัญหลายถุงไปแขวนไว้หน้าบ้านโดยโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าแม่ก็คือแม่รักและคิดถึงลูกเสมอตลอดไปแม่บุกเข้ามาเลยนะวีจิเพื่อเอาของขวัญวันเกิดมาแขวนให้ลูกแม่การบุกรุกครั้งนี้ถือว่าไม่ผิดครั้งนี้ยืนหน้าบ้านไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่เหมือนครั้งอื่นๆนะคะครั้งนี้แม่มาเพื่อวีจินะได้แค่นี้ก็หรูแล้วเมื่อเขามาให้คุยผ่านโทรศัพท์ไม่ให้เจอมาหลายเดือนแล้วแม่บุกรักและคิดถึงลูกมากแต่แม่ทำได้แค่นี้จริงๆถึงไม่เห็นหน้าแต่วิจิยืนหนึ่งในใจแม่เสมอนะลูกวันเกิดของเราสองคนปีนี้ 8 เมษายน 2562 กุล 13 เมษายน 2526 กุลเชื่อแม่ฟ้าส่งเรามาเป็นแม่ลูกกันแม่ก็คือแม่ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งนี้ไปได้แต่คนบนดินเขากำลังให้ความรักของเรามีระยะทางที่ต้องรอเวลาตามที่เขากำหนดไว้ลูกรักเราแยกกันตอนนี้แต่วันข้างหน้าเส้นทางของเราเราจะกลับมาเจอกันเองถึงตอนนั้นไม่มีใครกีดกันขวางทางเราได้แน่นอนแม่ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไม่มีน้ำตามีแต่รอยยิ้มใครหน้าไหนก็ตามไม่สามารถทำลายความรู้สึกแม่ให้เจ็บปวดได้อีกต่อไปถามว่าอึดอัดไหมเสียใจไหมเจ็บปวดไหมเหนื่อยไหมท้อแท้ไหมพยายามอีกหน่อยสิต้องอดทนอีกนิดบอกเลยว่าเลยจุดนั้นมาแล้วยิ้มค่ะแม่แม่เดินต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV
ขอบคุณครับ